เอาสองถ้วย50บ่เอาก็
เอาถ้วยเดียวพอครับ
อืม
อ๋อ
เห็นให้หน่อย
พอได้พี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาที่เปิ้นตั้งจ๋ำขึ้นมาเนาะ
อืม
โอ้พอนะครับแรงครับ
เคลียร์แล้วนี่
ใช่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ลองยกพอก็ได้ลองดิ
นี่ไงหนูใส่แล้วอ๋อเหรอออกแล้วเหรอ
อ๋อ
ออกแล้วที่ว่าเราไปกินอ่ะ
โอ้ฝากติดตามตัวเนอร์ครับผม
นั่งทำทุกวันแล้วฮะเฮ้ยไม่ไหว ได้ไหมได้ไหม
บรรยากาศดีๆพี่น้อง โอ้เนี่ยพอเปิ่นยกนะครับพี่น้องโอ้พอนะครับ โอ้เป็นจะอี้รู้นะครับพอเด้อ FC แฟนคลับกับติดตามด้วยนะครับ
มันต้องมาตอนเจ้าครับ
เจ้าหนักน้องเจ้าถูกหนัก คำนี่มาเคยถูกเลย แล้วมัน
นี่แหละครับโอ้โหน้ำกำลังขึ้นอีหน่อโอ้
น้ำแห้งแล้ว
สุดยอดนะครับ นี่ขนาดแห้งเลยแต่ยังว่าไหลจากเฉียวอยู่เนาะ แต่ว่า น้ำดีนะปีนี้พี่น้องครับผม เอาละเดี๋ยวเขาจะไปทำเมนูอย่างเรารอติดตามนะครับผม
อ้าว
แน่ใจ
เฮ้ยต้น
โอ้สวัสดีครับป้ากันทำแล้วเนาะโอ้นี่
ต้นขมิ้นอยู่นี่เขาจะเนี่ยแกงออกเนาะ
ครับครับโอ้ป้า เชฟของเขาทำแล้วแรงนี่ เมนูอย่างก็ป่ะ
จะออกปลาซิว
ออกปลาซิวปลาน้อยนะครับ โอ้ยสุดยอดครับ อันนี้ก็ต้องใจขมิ้นนะครับป่ะส่วนผสมนี่มีอย่างของครับ
มีจะไคร้มีขมิ้น มีพริกน้อยมีหอม เนี่ยขมิ้นจะนี่นะ
เนื้อข้าวเหนียวใช้ข้าวนึ่งนี่เหมาะเลยเหมือนกันป่ะ
โอ้ โหเขาเงินเหมาะ
ครับผม โอเค อันเดี๋ยวเขาพอขมิ้นเดี๋ยวเขาให้พอเครื่องตอนแล้วเลยนะป่ะเนาะ
ครับ
เตรียมเครื่องแล้วเนาะครับไป
ไปหับถึงบ้านเลยนะ อันนี้ใส่ หอมป้อมหน่อยก้านหอมป้อมมาหาหอมป้อมหน่อย
ครับผม โอ้นะครับ มีใส่หางของป้อมด้วยเนาะ
จะดกิน ไข่
สุดยอดครับนี่ขมิ้นนะครับ ใส่ขมิ้นสักน้อยหนึ่งเนาะ
พริกก็ใส่พริกสัก3 เม็ดแล้วแต่ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่นักน้อย
โอ้สุดยอดครับอันเดียวเขาไปพอพระเอกของเขาก่อนเนาะ นี่นะครับพระเอกของเขากับปลาซิวโอ้ เราจะมาอ๊อกวันนี้นะครับ เต็มถ้วยเลยนะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรเนาะ สูตรใผสูตรมันนะครับ ใผเยียะจ้างจะใดก็ลองผ่อเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรของช่องบ่าวเหนือเนาะ ติดตามด้วยนะครับ ติดตามด้วย โอ้ นี่เฮาต๋ำแหมแล้วนะครับ เมนูเมืองๆ นี่หนีก๋านต๋ำน้ำพริกมันได้นะครับ อันนี้เฮาก็ใส่เครื่องตี้
อันนี้หอม
ครับ
ตะไคร้ ใส่พริก เอาเกลือนี่เฮามาใส่ได้ละ เดี๋ยวมันจะเค็ม ทีนี้เอาหอมแดงมาใส่
ก็ต๋ำมันเลียกๆๆๆ เนาะ
แล้วก็ต๋ำเลียกๆ นั่นนะ ปอของ
โอ้ นะครับ เหลืองอ่อยลอยงามขนาดครับ
ใส่ขมิ้นด้วย ใส่หอมด้วย หอมแดง ใส่ละฮุกหน่อย
เหลืองแล้วก๋านแล้วงานพอดีนะครับเนาะ
ตะวันแฮมเรีย
ตะวันแฮมพอดีนะครับ
ตะวันแฮมแป่ง
โอ้ ตะวันแฮมแป่งพอดีนะครับ
ตะวันแฮมแป่ง เออ มา ใส่กะปิไปแล้วเนาะ
คนกิ๋นหน้าก็ต้อง เตี้ยนึ่งอะ เฮาลืมจ้วยมัน
โอ้ นี่ใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำๆ
ใส่น้อย
น้ำเอาเจาะเอาเจาะเนาะ
น้ำเจาะๆ น้ำแกงเอา เอาน้ำก็ใส่เลย นี่ เอาน้ำพริกก็ใส่ น้ำใส่ น้ำพริกก็ใส่
โอ้ สุดยอดนะครับ อันนี้ต้องใส่น้ำป๋าห้าวะครับเนี่ย
ถ้ามักกะใส่หื้อหน้อย
อ๋อ เนาะ ครับผม
ถ้าคนใดกิ๋นห้ามมันได้กะใส่กะปิ
โอเคครับ โอเคครับ ติดตามไปครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเฮาเอานี่ ไอ้น้ำกระทะสุกสักกำ เฮาจะเอาป๋าเข้าใส่เนาะ เดี๋ยวไป ครับผม เดี๋ยวไปผ่อต๋อนตี้มันแล้วเลยเน้อครับผม ติดตามนะครับ
เอาน้ำฮ้อนสักกำก่อน
โอ้ย นะครับ บ่าเดี่ยวนี้ก็จะมีป๋าดุกปิ้งตวยเนาะ โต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  ผ่อนะครับผม อันนี้ก็หลังจากเปิ้นไปต้งไปนามา ก็มาปิ้งป๋าดุกสู่กั๋นกิ๋นนะครับผม แต่เฮาไปผ่อกั๋นเนาะ ว่าปิ้งป๋าดุกแล้วจะหน้าต๋าเป๋นจะใดเนาะ สำหรับเมนูอ๊อกป๋าก็ยังบ่แล้วเตื้อเน้อ เดี๋ยวรอสักกำป๋าดุกแล้วเฮาก็จะได้เอาป๋าน้อยเข้าใส่ ก๋ายเป๋นอ๊อกป๋าในวันนี้นะครับผม จะได้ท่านผู้ชมก็ได้เห็นแน่นอนว่าเมนูนี้มีหยังพ่องเนาะ ติดตามด้วยนะครับ ตึงล้ำขนาดครับผม โอเคครับ ป๋าดุกเฮาก็แล้วแล้วนะครับ อุ้ย พอเตอร์นะครับผม
อัน ผมลุงเขียนท้ายเขียนออกได้กะ
โอ้นะครับ
เสีย แบบล้านนาก่อนจะให้จ้ะ
วันนี้ก็สีคำน้อยเนาะปะลุงเนาะ
คำน้อย
แต่ฝีมือก็
เฮ้ยได้
ปลาดุกก็ งามอย่างเก่านะหอมเตะจมูกดังต้ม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 นะพี่น้อง ครับเอาละครับผมสุดท้ายนะครับการ
มีมะเขือใส่ก็ใส่มะแข้งใส่ก็ใส่มะเขือสุกใส่ก็ได้
โอ
อันนี้มะเขือก็ใส่
้ยครับเนี้ยใส่มะเขือก่อนนะครับผม มาต่อเนื่องครับต่อเนื่อง ตอนนี้ก็ก้น
อันนี้
นะครับ
เอาคั่วน้ำพริกก่อน
ครับผม
คั่วน้ำพริกกับมะแข้งมะเขือก่อนเดี๋ยวเอาปลาก็ใส่
โอ้แล้วเนาะครับผม
เดี๋ยวเราน้ำเดือดเดี๋ยวเอาปลาก็ใส่
ครับเดี๋ยวเรานำเดินเอาปลาเข้าใส่เนาะ
แป๊บเดียว เติมน้ำน้อยๆให้น้ำมันลกเล็ก
โอ้เติมน้ำสักหน่อยเด้อครับ
เดี๋ยวเอาปลาก็ใส่
เอาละครับอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแต่นะครับผม
เรายาคุ้มเลย3 วัน
ก็คือใส่
น้ำตาย
ปลาซิวเนี่ยครับ
ปี
แกงอ๊อกปลาซิวเนาะเดี๋ยวเราน้ำเดือดกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราน้ำเดือดสักคำก่อนเราน้ำมันร้อน
อืม อืม
ก็มาตายนี่
สักคำก่อน
ครับครับครับ
อี
อืมทำเดือดจนบุญจนบุญจนบุญ
น้ำเดือดละทีนี้เขาเอาปลาใส่เลยถ้าน้ำเดือดจะเปื้อนจะนี่นะ
ครับ
จะลดลง
อ๋อ เอาละครับ
นะคงเจ๊โห
เดี๋ยวปล่อยละวันนี้ก่อน
อันนี้ป่อนลินเคยกินตั้งแต่ตอนไหนครับอ๊อกปลาอีนะ
เขามาต้องกุ้นเดี๋ยว
น้ำหลงลงแก้วเนี่ย
โอ้ พ่อกับแม่เนี่ยไว้ให้กินก่อน
อ
มันืเป็นละออนสมัยก่อนนะโอ้ป่าซิวซ้ายกับทงใสมันมีไข่หัวจักเนาะ
ม อืม
ยุคนี้มันมามีละป่าซิวซ้ายมันเป็นนิ้วเนาะเป็นแมงเงียงมันแข็ง
อืม อืม อ๋อจะมีแผวแมงเงียงแมงอย่างพุ่นเนาะบ่เนาะ
จะเป็นมาแกงออกกันนะ
อืมแต่จะอีกอะรสชาติก็ใจได้เหมือนกันครับ
จะได้มันเหมือนเดียวกัน
อืมโอเคอันนี้เครื่องปรุงเขาต้องเพิ่มอย่างพองครับ
ทำร่วมแล้วก็ขึ้นของเดียว
เครื่องปรุงนี่ตอนนี้มันมีนี่มันต้องมี ต้นหอมหอมป้อม
ตีให้นะ
อืมแล้วผงชูรสเหรอ
เพิ่ม
เดี๋ยว
ใส่
กลิ่นหอม
สองให้
ผงชูรสนี่เขาใส่ผมน้ำพริกไปตะกี้แล้ว
อ๋อครับผมเดี๋ยวไปพอตอนแล้วนะครับเนาะ
อันที่ต้องน้ำที่เราหนองแก้วันี่กับตั้งบนมันเอียงมาอีถ้าเอาขึ้นขวางอีมันตั้ง
ไปครับไปพอรอพอคร บ
มันจะเพียงนะ
กัน ต้นหอมหอมป้อม
เอา ละครับพี่น้องทุกคนพี่น้องภาคเหนือแห่งประเทศไทยทุกคนพอนะครับตอนนี้เรียบร้อยครับอ๊อกป๋า โอ้สีสันงดงาม
แกงอ๊อก แกงอ๊อกปลาซิว
แกงอ๊อกปลาซิวครับผม โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณกับ
น้ำคลุกคลิก
ปอนลินจะนักนะครับตีโอ้เนี่ยอ๊อกป๋ามา ให้ทุกคนได้ชิมกันวันนี้นะครับโอ้วันนี้นะครับมา
มือมันถึงมั้ง
โอ้นะครับอ๊อกป๋ากันแล้วมาเสิร์ฟแล้วนะครับตอนนี้ก็
เขามีแขก
จะจิ้ม โอ้วันนี้มีผู้ใหญ่มานะครับ
ร่วมเพื่อนร่วม
ครับผม
สมาชิก
ครับผมโอ้นะครับ
สุดยอดเลย
โอ้ติดตามด้วยนะครับผม
สุดยอดสุดยอดยอด
หนอเนาะ
โอ้ยนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่มาประวิตรกับปัจจุบันจิ้มแล้วเด้อครับ
เป่าคาถาไอ้น้อยบ่
โอ้โหมีประวัติหาสิตัวนะครับ
มาเป่าได้ฮ้อน
โอ้อันนี้ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเขานะครับ ผม นี่เปิ่นก็มาแล้วตรงแล้วนะตามภาษาของผู้ใหญ่เนาะ แล้วออนเขาก็มีหน้าที่เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟเหล้านี่ก็ตามนี้นะครับก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เต่าอี้นะครับฝาก FC ทุกคนติดตามคลิปต่อไปด้วยเนอะครับผม สวัสดีครับ